สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้อากาศดีมากเลยแล้วพลก็อยู่ที่สมาคมแต้จิ๋วครับ เมื่อกี้พลเดินผ่านมาเห็นอาแปะคนหนึ่งเขาขายขนมอยู่ สอบถามคนแถวนั้นที่มุงดูกันเนี่ยเขาบอกว่าเรียกว่าหมี่เชงกล้วย วันนี้พลจะมาขอแกเรียนรู้ว่ามันคืออะไรนอกจากนั้นนะครับวันนี้ผมยังมีเคล็ดลับของการทำน้ำมันพริกแบบง่ายๆส่วนในครัวของผมนะครับมีเค้กหน้าตาน่ารักน่าชังทั้งหมดอยู่ในพลพรรคนักปรุงวันนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูขนมกันนะครับเป็นขนมที่มาจากจีนเลยเขาเรียกว่ารังผึ้งปักกิ่งถ้าเผื่อเป็นภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า ลังพึ่ง ว่าจริงเขาเรียกว่ามีเชงกล้วย
มีเชงกล้วยคือสรุปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันคล้ายกับรังผึ้งแต่มันใหญ่กว่ามากเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันน่าทานแค่ไหน
แพงเลยนะ
โอเคอันนี้ใส่แป้งลงไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะฮะว่าจะเป็นแป้งอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวต้องบอกก่อนแล้วนี่เราคอยให้แป้งสุกขนาดไหนครับ
นี่ไง คอยเป็นสุดริมริมนี่นะให้มัน ริมริมนี่นะให้มันนั่งให้มันแห้งเดี๋ยว
อ๋อให้มันแห้งแล้วก็กรอบ
ให้ มันสีเหลืองเหลืองนะว่าอันนี้แปลว่าจะสุก ปิด
โอเค
ไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
แล้วก็พอแบบว่าใกล้สุกแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็ลองดูว่าแบบก็คือว่าเอาฝาครอบให้ข้างบนเนี่ยมันสุกทั้งหมดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะกรอบถ้าเกิดท่านผู้ชมครอบไปตั้งแต่ครั้งแรกบอกได้เลยว่ามันไม่ได้กรอบด้านนอกโอเค
ใกล้สุก เออใช่ เออเออเออ มันกรอบ
แป้งแห้งขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ลักษณะจะคล้ายๆแพนเค้กเลยหลังจากนั้นแปะก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เนี่ย
โรยทั่วหมด
ใส่แบบ professional นี่ก็คือว่าไม่ต้องตวงอะไรแล้ว2กำมือนะฮะใส่งาคั่ว
อย่าว่าบางคนก็มากินมากินหวงอ่ะ
ใส่งาคั่วครับท่านผู้ชมงาคั่วนี่คั่วเข้มนิดนึงนะฮะ
ตักลงไปเนี่ยใช่แล้ว
มาถึงขั้นตอนของการตัดนะครับเนื่องจากเขาแผ่นใหญ่มากแปะเขาก็จะผ่าเป็น
นี่หั่นนี่หั่นนี่ตักนี่
หลายๆ ชิ้น เสร็จไปละหนึ่งกระทะ
เดี๋ยวพักอีกทีนึงดีกว่า
ก่อนอื่นนะครับเราต้องทำความสะอาดกระทะกันก่อนครับ
เจ้า
อันนี้อาแปะใส่เบกกิ้งโซดาไปแล้วนะครับเบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็ใส่น้ำแป้งตาว่าวนะครับ3กระบวยอาแปะเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นถ้วยตวงฝรั่งก็ประมาณ1ถ้วยตวงครึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องใส่ผงฟูด้วยนะครับประมาณช้อนชาครึ่งคนให้เข้ากันแปะเหนียวไปป้า
เหนียวไปหน่อยแล้ว
เหนียวไปหน่อยนะฮะอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราใส่น้ำเพิ่ม
อีกครึ่งหนึ่งกระบวน
ครึ่งกระบวยโอเคนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะเมื่อกี้เราจะสังเกตนะครับว่าแปะบอกว่าอย่าเพิ่งทาน้ำมันลงไป
เอารีทาก่อน
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยกระทะเขายังไม่ร้อนนะครับตรงนี้พอกระทะร้อนแล้วเราทาน้ำมันดีๆนะครับเอาล่ะ
เทหมดแล้วเทลงไปอย่าหมดทีเดียวลวดไปเรื่อยๆเองเจ๊งไป
เท อาแปะบอกว่าเจ๊งแล้ว
เรื่อยๆก็ เทไปเรื่อยๆเทไป ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วก็ต้องน้ำตาลนิดหนึ่งอาแปะบอกว่าอย่าหวานมากเดี๋ยวมันกินแล้วแบบว่ามันเลี่ยน
น้ำตาล
โอเคงาคั่วอีกนิดหนึ่ง
เอา ใช้ได้เอา
คิดว่าสวยไหมครับคิดว่าสวยไหมครับ
ปิดไว้
พลิกแล้ว
<laughs>
แต่ครับวันนี้สนุกสนานมากและได้ความรู้ด้วย
ครับ
ไว้วันหน้ามาให้แปะสอนขนมเบื้องจีนนะ
ได้
ขอบคุณแปะมากครับขอให้ขายดีครับแล้วถ้าเผื่อใครที่อยากทานแบบคนนะครับ6 โมงเช้าถึง 10 โมงนะครับวันจันทร์หยุดเอาละครับแต่ครับขอบคุณมากครับ พลพรรค How to น้ำมันพริกสามารถใช้ทานกับก๋วยเตี๋ยวติ่มซำหรือว่านำมาปรุงอาหารจีนนะครับเราสามารถทำน้ำมันพริกเองได้ง่ายๆครับใช้น้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงและไม่มีกลิ่นอย่างน้ำมันรำข้าวครับจะได้ชูรสชาติของพริกให้โดดเด่นใส่พริกป่น2ช้อนโต๊ะในภาชนะที่ทนความร้อนและมีฝาปิดนำน้ำมันรำข้าวครึ่งถ้วยไปตั้งไฟให้ได้อุณหภูมิ120 องศาหลังจากนั้นก็เทใส่พริกป่นครับใส่น้ำมันงาตามลงไป1ช้อนชาเพื่อรสชาติที่หอมและเข้มข้นขึ้น หลังจากทิ้งข้ามคืนผมก็จะได้น้ำมันพริกที่สีสวยแบบนี้แล้วครับ คุณผู้ชมเคยได้ยินเค้กที่ชื่อ Mont-blanc ไหมครับวันนี้ผมจะทำ Mont-blanc ครับแต่ Mont-blanc ผมจะมีกลิ่นอายของช็อกโกแลตลงไปด้วยนะครับเพื่อเอาใจคนที่ชอบช็อกโกแลตส่วนประกอบหลักๆเลยที่จะต้องมีไม่มีไม่ได้นั่นก็คือครีมเกาลัดนะครับถ้าเผื่อไม่มีจริงเราจะไปซื้อเกาลัดมาแล้วเราจะมานั่งบดเองก็ได้นะครับก็ทำเหมือนมันบดแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาทำส่วนตัวเค้กก่อนแล้วกันตัวเค้กผมใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองนะครับเราจะทำโดยที่ว่าให้เนื้อเค้กเนี่ยเขาแน่นๆนิดหนึ่งโดยการที่ว่าไปตีบนน้ำร้อนนะครับแล้วเราก็ต้องมีน้ำตาลอันนี้ก็เป็นน้ำตาลเบเกอรี่นะครับผมใช้ทั้งหมด90 กรัมนะครับเวลาที่เราใช้น้ำตาลที่ใช้กับเบเกอรี่จริงๆเนี่ยเขาจะมีเกล็ดที่เล็กกว่าใช่ไหมฮะการที่มีเกล็ดที่เล็กกว่าก็จะทำให้เขาละลายเร็วเวลาที่เราไปทำขนมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องตีนานครับท่านผู้ชมฮะเวลาที่เราไปตีบนน้ำร้อนนะครับหลักการของเขาง่ายมากครับก็คือเขา45 องศาแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเกิดไม่มีเทอร์โมมิเตอร์เราลองเอานิ้วแตะดูถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเขาร้อนๆแล้วก็ใช้ได้นะครับเวลาที่คุณผู้ชมวางภาชนะอยู่บนน้ำร้อนเนี่ยนะครับอย่าให้ก้นของภาชนะแตะลงไปที่ตัวน้ำนะครับถ้าเกิดเราแตะเนี่ยเขาก็จะสื่อความร้อนได้ใช่ไหมครับเขายังจะไม่ฟูนะครับเวลาที่เขาอยู่บนเหนือหม้อเนี่ยนะฮะสำหรับตัวเค้กนะครับผมใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะครับซึ่งตอนนี้ก็ warm เตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาหลังมือแตะลงไปเบาๆโอเคส่วนประกอบของเขาจะอุ่นๆแล้วครับเรายกออกมานะครับเอาละหลังจากนั้นนะครับเราก็มาตีต่อข้างนอกนะครับให้ได้ระดับที่เขาเรียกว่า ribbon state นะครับได้แล้วฮะถ้าเกิดเรายกขึ้นมานะครับแล้วเราลองวาดไปเป็นริบบิ้นนะฮะเรียกว่า ribbon state นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับของแห้งที่ผมใช้ก็จะมีแป้งนะครับแล้วก็จะมีผงโกโก้ครับซึ่งผงโกโก้ตัวนี้ที่ผมใช้เป็นผงโกโก้สีเข้มคุณภาพดีเลยนะครับแล้วครับเราใช้ผงโกโก้ทั้งหมด15 กรัมนะครับผสมลงไปกับแป้งเลยนะครับผมก็เอาทั้ง2อย่างเนี่ยมาล่อนครับลงในนี้นะฮะหลังจากนั้นเราก็โฟให้เข้ากันระหว่างนี้พิมพ์เค้กของผมที่ผมใช้นะฮะผมทาเนยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคพอเข้ากันดีแล้วนะครับใส่เนยละลายลงไปนะครับเนยละลายเขาก็จะทำให้ส่วนประกอบของเค้กยุบตัวลงเล็กน้อยนะครับไม่ต้องตกใจครับพิมพ์เค้กที่ผมใช้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมทาเนยไว้แล้วครับแล้วก็แช่เย็นนะฮะให้เนยเขาเคลือบตัวพิมพ์เค้กดีแล้วล่ะหลังจากนั้นนะฮะเข้าเตาอบครับคุณผู้ชมครับ20 นาทีครับเอาละครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตัว ครีม chestnut นะครับวันนี้เราใส่ chocolate chip ลงไปด้วยแต่ chocolate chip อันนี้นะเป็น semi-sweet นะครับผมเอาไปละลายในไมโครเวฟนิดหนึ่งแล้วกันเวลาคุณผู้ชมละลายช็อกโกแลตในไมโครเวฟนะครับอย่าใช้ความร้อนสูงอย่าใช้วัตต์สูงนะครับอ่ะที่เหลือก็ครีมเกาลัดเราใส่ลงไปก่อนวานิลานิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครึ่งช้อนชาพอละใส่นมลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับใส่เหล้าหวานนะครับเป็นเบอร์รี่นะฮะถ้าเมื่อมีรัมเราก็ใส่รัมลงไปก็ได้เอาละเดี๋ยวจะตีให้เขาเข้ากันนะครับระหว่างที่เราคอยช็อกโกแลตของเรา ก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับเอาละครับเค้กของผมสุกได้ที่แล้วคุณผู้ชม เราคว่ำออกเลยนะครับถ้าเกิดเรากลัวว่าเขาจะแห้งเกินไปเราหาผ้าคลุมเขาไว้นิดหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมช็อกโกแลตละลายแล้วนะครับคนเขานิดหนึ่งนะฮะให้เข้ากันดีเอาละครับเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยครับเอาละเราตี2อย่างให้เข้ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ตัวเนยลงไปแล้วนะฮะเนยเนี่ยเป็นเนยอุณหภูมิห้องนะครับถ้าเผื่อเขาเหลวเนี่ยเราสามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้เล็กน้อยนะครับ ไม่เหลวมากเท่าไหร่ครับผมก็จะตีเอาอากาศเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็แช่เย็นไว้เล็กน้อยนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำช็อกโกแลต decoration อีกอันหนึ่งนะครับเอาไว้แต่งหน้าเค้กของเราสวยๆอันนี้เป็นช็อกโกแลต compound นะครับเหมือนเดิมครับเข้าไมโครเวฟนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าให้เขาละลายละลายนะครับซึ่งวันนี้ ผมจะเลือกวิธีการแต่งนิดนึงนะครับเราจะทำเป็นรูปใบไม้วิธีการทำง่ายๆครับคุณผู้ชมหาใบไม้ในบ้านนะครับเป็นใบอะไรกันที่เราชอบควรจะล้างน้ำนิดนึงนะครับเช็ดให้แห้งนะครับระหว่างที่เราคอยช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลตละลายดีแล้วมั้งเวลาที่มันออกมาแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับเราอย่าคิดว่าอุ้ยเราต้องละลายให้มันเป็นน้ำเลยเราคนช่วยเขาก็ได้เห็นไหมฮะท่านผู้ชมใบไม้มันมี2ด้านนะฮะด้านหลังเนี่ยลายมันชัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้ส่วนที่เป็นด้านหลังนี่แหละทำลายนะครับใช้แปรงครับอย่าบางมากนะครับบางมากคุณผู้ชมก็แกะออกยาก เรียบร้อยครับหลังจากนั้นแช่เย็นครับคุณผู้ชม2นาทีครับได้แล้วครับเดี๋ยวเรามาประกอบเค้กกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับผมทำน้ำเชื่อมไว้นะครับน้ำเชื่อมง่ายๆครับคุณผู้ชมก็คือว่าอันนี้ผมใช้น้ำ100 กรัมผมก็ใช้น้ำตาล50 กรัมนะครับแค่ละลายนะครับไม่ต้องไปเคี่ยวให้เขาเหนียวนะฮะทาลงไปเลยครับให้ชุ่มๆเอาแล้วล่ะหลังจากนั้นนะครับก็ตัวครีมนะครับ บัตเตอร์ครีมแช่นานเกินไปก็ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะบีบยาก อันนี้ค่อยๆลอกนะครับท่านผู้ชมว้าว ก็จะออกมาเป็นใบไม้บางๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็มาแต่งตัวเค้กของเราเลยดีกว่าครับบีบครีมของเรานะครับที่เราเตรียมไว้เราบีบเป็นลักษณะเหมือนเป็นรูปเลข8นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับที่เหลือเราก็แต่งด้วยใบไม้ครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเค้ก Mont-blanc ช็อกโกแลตของพลนะครับไม่ยากครับคุณผู้ชมลองไปทำดูแล้วกันนะครับสำหรับสูตรก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ www.polfoodmafia.com ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ